แฟนๆวงการภาพยนตร์ทั่วโลกอาจจะกำลังเตรียมลุ้นการประกาศผลรางวัลออสการ์ที่จะมีขึ้นในวันจันทร์นี้นะคะในช่วงเช้าตามเวลาในประเทศไทยขณะที่ทางคณะผู้จัดงานก็เตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเพราะเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? <laughs> That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. <laughs> Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
วินาทีที่วิล สมิธดาราฮอลลีวูดคนดังขึ้นเวทีไปชกหน้าคริส ร็อกพิธีกร
Wow, dude.
กลายเป็นเรื่องที่คนพูด ถึงและจดจำมากที่สุด
It was a G.I.
สำหรับงานประกาศผลรางวัลออสการ์ในปีที่แล้ว
Jane joke.
ปีนี้สถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์หรือ
He is praying that Will Smith wins.
The Academy สถาบันที่จัดงานมอบรางวัลออสการ์
Like, please, Lord.
ถึงกับต้องตั้งคณะทำงานฉุกเฉิน เพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่
Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it.
คาดคิดเป็นครั้งแรก
All right?
The Academy ถูกวิจารณ์อย่างหนักเมื่อปีที่แล้วที่ยังปล่อยให้วิล สมิธนั่งอยู่ในงานต่อไปและยังได้ขึ้นไปรับรางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมจากหนังเรื่อง King Richard
2, can't wait to see it. All right?
สมิธไม่พอใจร็อกอย่างมากที่คืนนั้นเขากล่าวล้อเลียนเจดา พิงเกตสมิธภรรยาของเขาเรื่องผมร่วง วันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดเหตุนี้เมื่อปีที่แล้วสมิธออกแถลงการขอโทษร็อกและต่อ The Academy โดยเขาถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมงานนานถึง 10 ปี ปีนี้ The Academy ไม่ได้เปิดเผยว่าทีมงานรับมือสถานการณ์วิกฤตเตรียมจะทำอะไรถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีกแต่ก็อาจจะตัดสินใจเร็วขึ้นและชัดเจนมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้เมื่อปีที่แล้ว การจัดงานออสการ์หนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็คือการเดินบนพรมแดงของเหล่านักแสดงแต่ปีนี้จะเปลี่ยนไป ปีนี้ใช้พรมสีเทาหรือสีแชมเปญแทน พนักงานกำลังเร่งคลี่พรมสีแชมเปญเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงาน
Working on jokes for
จิมมี่ คิมเมลนักแสดงตลกและ
days now,
พิธีกรรายการ
and I think that we're going to have a great 4 inches longer than the other carpet.
ทอล์กโชว์ จะเป็น พิธีกรบนเวทีออสการ์ในปีนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่ 3สำหรับเขา
This carpet cost $200 million.
ก่อนหน้านี้เขาเคยรับหน้าที่นี้เมื่อปี 2017 และ 2018 คิมเมลซึ่งพาผู้สื่อข่าวดูความพร้อมการจัดงานในปีนี้พูดถึงพรมสีแชมเปญ
See, and I think this is a great for if you're looking, people have been asking, is there going to be any trouble this year? Is there going to be any violence this year? And we certainly hope not. But if there is, I think the decision to go with a champagne carpet rather than a red carpet shows how confident we are that no blood will be shed.
ทางคณะกรรมการจัดงานระบุว่าเลือกพรมสีนี้เพื่อสร้างบรรยากาศต่อเนื่องกลางวันสู่กลางคืน งานประกาศผลรางวัลออสการ์ในปีนี้จัดที่ Dolby Theater เมืองลอสแองเจลิส สถานีโทรทัศน์ ABC ของสหรัฐถ่ายทอดสด
I hear her heartbeat.
ปีนี้หนังที่เข้ารอบชิง ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมส่วนใหญ่เป็นหนังที่ทำรายได้สูงในปี
Just so close.
2022 Avatar: The Way of Water, Top Gun Maverick, Elvis และ Everything Everywhere All at Once คล้ายกับการมอบรางวัลใหญ่เวทีอื่นๆ คนติดตามการประกาศผลรางวัลออสการ์สดๆ น้อยลงไปในปีที่ผ่านๆมา เมื่อคนรุ่นใหม่หมดเวลาไปกับโซเชียลมีเดียมากกว่า ปีนี้ผู้จัดงานเตรียมคัดเนื้อหางานเป็นช่วงๆ เพื่อเผยแพร่ผ่าน Twitter และ TikTok ริฮันน่านักร้องคนดังจะร้องเพลง Lift Me Up จากหนัง Wakanda Forever และจะมีการแสดงจากหนัง Everything Everywhere ด้วย หนึ่งในดาราที่น่าจะถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ โดยเฉพาะเรื่องการแต่งกายตอนเดินเข้างาน ก็คือมิเชลโย ดาราชาวมาเลเซียที่ได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลออสการ์จากบทบาทการแสดงเรื่อง Everything Everywhere All at Once ก่อนหน้านี้ในเวทีดังๆที่นิวยอร์กและลอนดอน สไตล์การแต่งตัวของมิเชลโยดูไม่ซ้ำแบบเดิมๆ และมีลูกเล่น ช่วยเรียกความสนใจต่อดาราหญิงชาวมาเลเซียคนนี้อย่างมาก มิเชลโยคว้ารางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยม รางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 80 มาแล้ว จากหนัง Everything Everywhere All at Once และที่เวทีออสการ์ในปีนี้คาดว่าโยจะเป็นดาราที่มีคนลุ้นตามไปด้วยมากที่สุดคนหนึ่ง
Moment.